สวัสดีค่ะ สวีดัสสวัสดี อยู่กับเจ๊พรเต่างอยนะคะ วันนี้เจ๊พรอยู่นาหว้านางัว หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เจ๊พรพามาเบิ่งมะไฟสุกเหลืองเออแล้วนะคะ <laughs> พี่น้อง นี่ นี่ สวนคุณยายนะคะ คุณยายพันธุ์หรือเปล่านะ สวนใครเอ่ย จำได้ ฮะ ยายพันธุ์นะคะ มาอยู่กับสวนคุณแม่พันธุ์แล้ว มะไฟนะคะ ตั้งแต่ตอนคลิปแรกที่เรามา มันจะหน่วยหน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้หน่วยใหญ่ละค่ะ เหลืองกับเหลืองยังสุกบ่เต็มที่นะคะ มะเฟือง มะไฟ มะไฟนะคะ มะไฟนี่เป็นยาที่แบบว่า เป็นยาสมุนไพรและมันยังก็ผลไม้ประจำฤดูกาลนะคะ
ยายขอกินน้ำนะยาย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง สนใจหมากไฟยายเด้อ มาอยู่นาหว้านางัวเด้อค่ะ นี่ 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 เกิดมาเจ๊ครับ เคยเห็นอยู่นะคะ ตอนนี้ 15 ปี 40 ยกๆ ก็ได้มาเบิ่งบักไฟอีหลีนะพี่น้อง อือหือ มะเฟือง มะไฟ ไปเบิ่งลิ้นจี่นะคะนี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจ๊สิพามาเก็บบักไฟนะคะ แม่ อันมื้อใดสิได้เก็บเนี่ยบักไฟแม่ โอ้ย ก็สิได้เก็บแล้วล่ะเนาะ เอาต่อไปลิ้นจี่ค่ะ พี่ลิ้นจี่พี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โปรดกดซับสไครบ์ใบมะกรูด และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกดติดตาม เจ๊พรเต่างอยนะคะ ตอนนี้มาในเกษตรอินทรีย์นะคะ โอ้ย บักลิ้นจี่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ สองมือที่ดูนิ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ทำให้ที่ดูไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำ โอ้ย บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ขอร้องเพลงนะคะ ไหนมาพ้อต้นบักลิ้นจี่คุณแม่นะคะ แม่ว่ามาเอาเลยเลิก สั่งได้นะคะคุณนาย มาจากอเมริกงอเมริกาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ช่วงนี้ก็โปรดรักษาสุขภาพ พลานามัยไว้นะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ อย่าไปสุ่มเสี่ยง ที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ผมว่า สวนคุณแม่นะคะ ไปเบิ่งดงไฟอีกค่ะ สะออนค่ะ สะออน มา นั่นน่ะดงลิ้นจี่ค่ะ ขยายสักหน่อย คลิปที่แล้วมาเอาบักปางเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งมะเฟืองมะไฟ มีแต่มะไฟค่ะพี่น้อง โอ้ย ลาบซาบเดี๋ยวนี้ขนาดเพิ่นบ่ได้บำรุงปานใดนะคะ ถ้าคุณตาอยู่ก็คือสิบำรุงค่ะ ค่ะ โพดโพค่ะ อันนี้คุณยายอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เขาก็มีให้เบิ่งอยู่เนาะ นั่น มะปรางจ้า กดติดตามเจ๊พรเต่างอยนะคะ